ตื่นมาคุย ตื่นมาคุย
ก่อนพักเนี่ยเราอยากจะให้พี่พี
ครับ
เลือก3หมายเลขนิดนึง
ครับ
1 ถึง 50
พี่ชอบหมายเลขอะไรพี่พูดเลยนะฮะ3หมายเลขด้วยกันนะครับผม
แล้วแต่เลยครับ หมายเลขไหนฮะหมายเลข
ครับเลข 3แล้วกันครับ
หมายเลขแรกนะครับ
03อยู่ไหมครับ
03ครับ
หมายเลข3เชิญเลยครับมาเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับเชิญเลยครับ
จากจันทบุรีหมายเลข2ครับ
ก็เอาหมายเลข2แล้วกันนะ
มา02ครับ 02 มา
หมายเลข2หมายเลข 2
เดี๋ยวนะ
เลยครับ
โอ้โหใกล้กันด้วย
อุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ
และหมายเลขสุดท้าย
เอาสัก25แล้วกันครับ
25อยู่ไหมครับเชิญเลยครับ
โอ้นั่งติดกันเลยอ่ะใช่ค่ะ
อ๋อติดกันเลย ไม่
เรียงกันเลยอ่ะ
ได้เตรียมกันนะฮะสวัสดีนะครับ
ทำไมมันเรียงกันอย่างนี้ เรียงกัน
คุณ
ไม่รู้
เลยนะฮะ
พีครับ
เลยครับว่าอยู่ตรงนี้
สแตนฝั่งนู้นก็บอกคุณพีไม่เลือกฉันเลย
พี่โกรธ
คุณพี
เดี๋ยวขอบอกนิดนึงว่า3ท่านนี้โชคดีมากเพราะว่าจะได้รับของรางวัลที่แบบว่าเราเองก็อยากได้นะครับ
ครับ นี่
ทั้ง3คนเนี่ยจะได้มีโอกาสไปพักแบบฟรีๆเลยที่หัวหินที่โรงแรม So Sofitel แต่มี choice ให้คุณเลือกเช้านี้นะครับเดี๋ยวให้หมายเลข3ก่อนดีกว่านะฮะ เอาละฮะคุณอยากจะเลือกระหว่างห้องที่1หรือห้องที่2ห้องที่1คือซ้ายห้องที่2คือขวามือครับ อะไรดีฮะ หมายเลข3
หมายเลข3เบอร์ไหนครับ
ห้อง1นะฮะห้อง1นี่ห้องพักแต่งสวยงามสไตล์ So Nature นะครับตกแต่งด้วยความเป็นธรรมชาติด้วยโครงเตียงไม้และผ้าในสีโทนอุ่นนะเน้นความผ่อนคลายกับธรรมชาติและภาพธรรมชาติอันงดงามห้อง1หรือห้อง2ครับ
ห้อง2
ห้อง2นะครับส่วนห้อง2นี่ในสไตล์ So Arty ครับคุณผู้ชมออกแบบมาเน้นความ art บนความงามจากงานศิลปะชั้นสูงของฝรั่งเศสเน้นสีสันและภาพถ่ายที่เน้นความเคลื่อนไหวของมนุษย์ตั้งใจดูให้ดีๆดูดีๆนะครับขอให้ย้ำว่าต้องดูดีๆ1หรือ2ครับ
1ค่ะ
1ก็เป็น So Nature นะครับธัญ
ใช่ครับ
ค่ะใช่ค่ะคือต้องบอกว่าที่ทั้ง3ท่านเลือกเนี่ยเราจะจัดให้พักแบบฟรีๆ2
ญา
วัน 1 คืนเลยค่ะ
นี่
จากโรงแรม Sofitel Hua Hin นะคะมอบบัตรกำนัลห้องพักนะคะโซคอมฟี่ให้คุณเนี่ยได้ไปพัก2
โอ้ยอิจฉาเชิญเลยครับ
วัน 1 คืนจำนวน3รางวัลนะคะมูลค่าห้องละ 12,000 บาทค่ะ
โอ้โห
คือต้องบอกว่าเป็นห้องพักขนาด 60 ตารางเมตรเพดานสูง 4 เมตรพร้อมด้วยเตียงสุดนุ่มสบายนะคะ Sofitel My Bed แล้วก็ห้องน้ำพร้อมอ่างอาบน้ำหินอ่อนแล้วก็ rain shower ขนาดใหญ่มากแบบสุดๆไปเลยค่ะ
ไม่รู้จะไปทำอะไรในอ่างนะ อาจจะทำอะไรในอ่างครับ
ไปทำอะไรในอ่างเดี๋ยว ไปจับปลาก่อน
ตื่นมาคุย ตื่นมาคุย